สวัสดีค่ะน้อง ดอกฟันสิงโตพี่น้องจ๋า เหลืองเต็มเลย มื้อนี้มาย่างออกกำลังกายสิพาไปเก็บผักบุ้ง ไปแกงเทโพพี่น้องมาเห็นดอก ฟันสิงโต งามคักบ่หมู่เจ้าว่า ฟันสิงโตจังไดมาหลายแต่พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย งามคักงามแน่มึงพี่น้องเอ้ย มึงนะ นะ น้ำข้างถนนไหม ไอ้จอยออกมายางเนาะค่ะเนาะก็พอใหญ่ ฟันสิงโตเต็มเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่งามงาม มีแต่เหลืองเหลือง นี่ออกเป็นเงาเป็นเงาอยู่ เออ เอาเด้อมาเก็บเอาไปเฮ็ดผักสลัดเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดกิน แต่ยายจอยบ่กินดอกมันขมคัก <laughs> ฟันสิงโตงามๆเลยพี่น้อง ปาดมางามคักแท้ สีม่วงเต็มเลยพี่น้องจ๋า อืม เพิ่งบินเต็มอยู่ ใช่ละนี่เอาเอาเอา กินน้ำหวานเนาะค่ะเนาะ เพิ่งพี่น้อง งามบ่พี่น้องดอกไม้ เพิ่งเต็มอยู่ เพิ่งบินเต็มอยู่เพิ่นมากินน้ำหวานนะพี่น้องจ๋า เห็นบ่โต โตนี่เพิ่นบินเต็มอยู่ ดอกนี่ เป็นน้ำหวานเนาะ โตเพิ่งบินเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย สีม่วงเต็มเลย สีม่วงงามมาก ชมดอกไม้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้คลิปชมดอกไม้อย่างเดียวมันหนาฮ้อนแล้วดอกไม้มันกำลังงามเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เพิงเพิ่นกะมากินน้ำหวาน สวยงามค่ะ บินเต็มเลยพี่น้อง จกกินน้ำหวานเนาะ จากดอกไม้ โอ้ยงามสะอ่อนค่ะพี่ น้องเอ้ย โอ้ยดอกเลอบันซาน น้ำคางถนน โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆพี่น้องเอ้ยสะอ่อน นี่ งามคัก เพิ่นไว้เก็บ เวลาปีหนึ่งให้กินให้กินเที่ยหนึ่งว่าซั่นยายจอยเคยได้ได้ยินเพิ่นเว้าเนาะค่ะเนาะใบมันเนาะ มันสิเป็นยาเพิ่นว่า อืม มันงามโพดหมองเนี่ยมันมัน ปุ๋ยดี <laughs> ป๊าดมีแต่เงาใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยมึงนะ ตะงึดตะนั่นคักมึงนะ เอ้ยมึงนะพี่น้อง บัดนี้ยามเพิ่นแก่เพิ่นจะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเนี่ยบัดนี้เพิ่นปลิวไปบัดนี้เกิดเบิดที่เบิดหมองบัดนี้ แผ่หายก็หยังมึงมึงมึง เอ้ย มึงนะ เอ้ยงามคัก อืม นี่พี่น้อง ป๊าดมางามคักแต่ มันต้นงามตันแล้วบัดนี้ดอกเพิ่นก็ดอกไงบัดนี้เนาะ อยู่ข้างทางเนาะปุ๋ยเพิ่นดีเด้พี่น้องปุ๋ยของน้องเนาะน้องหมา <laughs> นี่นะ ชมดอกเดินซ่านเด้อพี่น้องเด้อมีแต่เงาใหญ่ๆป๊าดมึงเงานี่มึง เป็นเงาเป็นเงาเลยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย เงาเพิ่นน่ะ อ่ะ เงาบักจ้อยโลด นั่นนะ เออบัดนี้ยามดอกออกดอกก็ออกดอกบักใหญ่พุ่นดอกกำลังสิออกพี่น้องนี่ดอกตูมเพิ่น ดอกตูมเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่เพิ่นบ่ทันได้บาน ป๊าดมึงพี่น้องมึง นี่เลี้ยงเต็มทางเลย ตาเงืดตางองามคักงามเนี่ย เอ้ย ไปปลูกบ้านเฮาบ่ได้ <laughs> แพร่บักเบิกคักเลยพี่น้องเป็นวัชพืช อืม เอ้ยงามคัก เป็นวัชพืชเด้อพี่น้องดอกเลอเวนซ่านนี่ ไปอยู่ไสแพรหันเด้อเด้อ อย่าคิดว่าจะไปปลูกเด้อพี่น้องเด้อมันแพร่คักค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ยายจอยสิพามาเก็บผักบุ้งฝรั่งพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ยอดมันต้นมัน เนี่ย เก็บไปแกงเทโพ บ่หลายดอกพี่น้องจนวันเพิ่นยาวขึ้นแล้ว นี่ จนเพิ่นยาวแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้อง อยากได้เป็นตอเป็นตอไหม หลายอยู่แต่ว่าเพิ่นนึงยาวเลยพี่น้องเอ้ย นี่นี่จ้อยจ้อยจ้อยอยากได้แบบนี้ จ้อยบ่หลายดอก เอาไปแกงจักหน่อย แต่บ่เคยกินจักเที่ยเด้พี่น้อง ปีกายยายจ้อยเก็บไปยายจ้อยก็บ่แกง ยายจ้อยบ่จักวิธีเฮ็ด ผักบุ้งฝรั่งเด้อพี่น้อง นี่ต้นเพิ่น นี่งาแห้งเพิ่นพี่น้อง จ้ะต้นยาวเพิ่น ต้นยาวแบบนี้ พี่น้อง ยายจ้อยอยากได้เป็นหน่อขึ้นใหม่ๆไหม อยากได้หน่อสิไหมพี่น้องเห็นไหม นี่หน่อขึ้นใหม่ๆสิ อ่อนๆสิ พ่อใหญ่บ่กล้าถ่ายยายจ้อยพี่น้อง พ่อใหญ่อยากอายคน <laughs> มาเยอะ แล้วก็มาอีกมันจะเห็นสิเนาะว่าข่อยเก็บ เนี่ยพี่น้อง ไอ้พ่อใหญ่ถ่ายให้ เทิงบ่อยากถ่ายเทิงจม โอ้ย ถ่ายให้ก็บ่ได้ อือ ข่อยบ่เอาหลายดอกนะเจ้าบ่ต้องย้านว่าข่อยสิเอาหลายดอก ข่อยเอาไปกินลองเบิ่งซื่อๆข่อยบ่ทันได้เคยกิน เดี๋ยวให้มันมองนี้บัด หลายหลายพี่น้องเอ้ย ก็ก่อยไง อืม วันนี้มัน แล้วมันก็ปิดช็อตให้ข่อยในเด้อ ข่อยก็จะถ่ายเรื่อยๆหลายเด้อ <laughs> บอกถ่ายก็ถ่ายอย่างเดียว แน่ นี่เนาะอันผักบุ้งฝรั่งเพิ่นว่า เอาถุงมาใส่อย่างดีเด้พี่น้อง ตอนนั้นมันกำลังเป็นนออยู่เนาะ ปิดก่อนมันสิยาวโพด พี่น้อง อันอันนึงสิเพิ่นยาวเด้อพี่น้องยาวแล้วบ่เอา สิยาวแล้ว ช่วยหาเอาจันสิสาขา มาทางนี้กันพี่น้องว่ามึงกอนี่ กอนี่จังได้มาคักมาแหน่พี่น้องไอ้กอบักใหญ่ใช่ไหม เออ มึงมึง อ่ะ ไงวะ เอาไปยังหลายแทะว่าซั่นว่า ว่าข่อยไหมพี่น้องเอ้ย นี่ข่อยเอาแตะกอนนี่ข่อยก็พอแล้วข่อยวางสิดอก ยานแต่มัน ดับข่อยบ่กินดับคือเพิ่นดอก ข่อยทดลองกินซื่อๆว่ามันแซ่บบ่แซ่บข่อยได้ยินว่าเพิ่นว่ามันแซ่บ ปีกายข่อยมาเก็บข่อยก็บ่ได้เฮ็ดข่อยบ่จักวิธีเฮ็ด อ่ะ เนาะ เพิ่นใหญ่แล้วมันเพิ่นยอดใหญ่เพิ่นยาวแล้วเนาะ นี่เพิ่นเป็นลำแล้วทางนี่ เงาบักน้อย ผักบุ้งฝรั่งพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ยตั้งแต่กี้ตั้งแต่สิตั้งกูกูกี่กี่อยู่เนาะนี่ไหม ลำนี่ไหมพี่น้องนะ นี่ ป๊าดที่โต ทางในมีแต่ลำใหญ่ๆ ห่วย ไอ้ข่อยเขาไปยืนในป๊าดมึงอันนี้บัดนี้ มึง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  ป๊าดเงานี่หังหลายคักพี่น้องมึงเนี่ย เป็นลำเป็นลำอยู่มึงเนี่ย หลายคักหลายเนี่ย ป๊าดที่โถ มาคักมาเนี่ยแท้ ข่อยสิเก็บเอานี่พี่น้อง หน่วยใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าสิแพงไปหยัง นี่พี่น้อง นี่แต่หน่วยใหญ่ๆ พ่อใหญ่เราบ่กล้าถ่ายให้ข่อยพี่น้อง